สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการย่อขนาดรูปภาพนะครับ เป็นกลุ่มนะฮะ ก็คือผมต้องการที่จะย่อขนาดรูปภาพ นะฮะ ให้มันมีขนาดความกว้างความสูงนะฮะ ให้มันเท่าๆกันนะฮะ โดยย่อทีเดียวหลายรูปภาพเลยนะฮะ ก็โปรแกรมที่ผมจะใช้ในการย่อขนาดรูปภาพเนี่ย ผมก็ใช้โปรแกรม PhotoScape นะครับสามเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด เนี่ย โปรแกรมนี้เนี่ย ก็ไปหาดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะฮะ เนี่ยเขามี เว็บบอกด้วยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท PhotoScape ดอท โอ อาร์ จี นะ ก็เข้าเว็บนี้แล้วก็ไปโหลดมาติดตั้งกันนะฮะ เป็นโปรแกรมขนาดเล็กๆนะ ประมาณ ยี่สิบ เมกนะ เบาเครื่องด้วย โอเค ก่อนที่เราจะย่อขนาดรูปภาพเดี๋ยวผมพาไปดูรูปภาพของผมก่อนนะฮะ นี่ ผมมีรูปภาพประมาณ เจ็ดแปด ภาพนะ หกเจ็ด ภาพนี่แหละ กี่รูปภาพวะ สาม หก โอ้ย มีตั้งเก้ารูปนั่น ใช่ไหม ผมนับถูกไหมเออผมมีประมาณเก้ารูปเนี่ยนะ รูปของผมแต่ละรูปเนี่ย นี่เลยนะครับ มีขนาดประมาณหกเมกนะ ใหญ่มากนะ ถือว่าใหญ่นะ เวลาที่จะ เอาภาพไปอัพลง Facebook เนี่ยหกเมกเนี่ยรอประมาณสองนาทีได้นะ นะ โอเค ขนาดหกเมกนะฮะ ขนาดความกว้างความสูงมันประมาณเท่าไหร่ ไม่บอก ทำไมมันไม่บอก ต้องเอาเมาส์ไปชี้ไว้ค้างๆไว้อ่ะนี่ ฮะ เนี่ยเห็นไหม ขนาดความความกว้างมัน สามพันแปด เนี่ย ความสูง สองพันหนึ่ง เนี่ย ใหญ่มากนะ ใหญ่เกินนะฮะ ใหญ่เกินไปนะ เดี๋ยวเราจะมาย่อขนาดมัน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ กลับมาที่โปรแกรม PhotoScape ของเรานะฮะ นะฮะ จากนั้นก็นี่ครับ มาที่เมนูตรงนี้ครับ แก้ไขภาพเป็นกลุ่ม ตรงนี้เลยนะฮะ แก้ไขภาพเป็นกลุ่มนะฮะ โอเค ผมคลิกเข้าไป นะ นะ มันก็จะมาหน้าจอสำหรับการแก้ไขรูปภาพนะฮะ ทางฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งซ้ายครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ย มันก็จะให้เราเลือก directory นะฮะ หรือเลือกโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บรูปภาพเอาไว้นะฮะ แล้วมันก็จะ default เป็นใน My Picture นะฮะ นี่ฮะ มัน default ผ่านไปที่ My Picture พอดีนะฮะ ผมก็ใช้รูปภาพพวกนี้เลยนะครับ ทำยังไง ผมก็ คลิก คลิกลากครอบนะฮะ รูปภาพทั้งหมดของผมเลยนะฮะ เก้าภาพของผมเนี่ย เนี่ย จากนั้นก็คลิกค้างนะฮะ แล้วก็ลากมาไว้ทางฝั่งขวานะฮะ นี่ครับเขาบอกแล้วว่าวางภาพของคุณที่นี่เห็นไหม วางตรงนี้เลย <laughs> เป๊ะๆนะ อ่ามาแล้วรูปภาพใหญ่พอสมควรฮะเห็นไหม ภาพใหญ่มากเลยฮะ อ่ะทีนี้ผมต้องการที่จะย่อขนาดของมันเนี่ย ย่อยังไงอ่ามาดูทางฝั่งขวานะ นี่ เขามีเขียนบอกตรงนี้นะฮะย่อ slash ขยายเนี่ยสามารถที่จะย่อขนาดนะหรือว่าขยายขนาดก็ได้ นะ แล้วมันก็จะ default ไว้ที่ขนาดเดิมนะฮะ ผมก็มาคลิกที่ไอ้สามเหลี่ยมไอ้ ลูกศรชี้ลงอย่างนี้นะ อ่ามันก็จะมีให้เลือกนะฮะ มันก็จะมีให้เลือกเพิ่มนะลดขนาดความกว้าง นะฮะเพิ่มลดนะฮะด้านยาวอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าผมจะใช้ตัวนี้ ลดอ่าผมต้องการที่จะลดลดความสูงของรูปภาพนะ ต้องการที่จะลดความสูงของรูปภาพนะครับผมก็เลือกตัวนี้เลยนะฮะลดความสูงนะฮะ อ่า พอเลือกลดความสูงเนี่ยไอตัว text box นะฮะ ตรงความสูงเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เรา สามารถที่จะกรอกตัวเลขเข้าไปได้นะฮะ ผมก็ต้องการ ขนาดความสูงของรูปภาพสัก ก็ห้าร้อยนั่นแหละ <laughs> ห้าร้อยนะฮะผมต้องการรูปภาพสูงแค่ห้าร้อยก็พอ นะส่วนความกว้างเนี่ยเราไม่ต้องไปแก้อะไรมันฮะมันจะลดความสูงแล้วก็ ความกว้างมันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะปรับขนาดให้ให้เหมาะสมนะฮะตามความสูงนะฮะ มันก็จะสเกลสเกลความกว้างให้พอดีกับ ความสูงนะเออ โอเค ปรับเป็นห้าร้อยเสร็จละ อ่ารูปภาพมันย่อเล็กลงละ ความสูงห้าร้อยความกว้างเท่าไหร่ นี่เห็นไหม ดั้งเดิมนะฮะด้านล่างมันมีบอกอยู่ว่าดั้งเดิม สามพันแปดร้อยคูณ สองพันหนึ่ง นะฮะแปลงเป็นนี่ความสูงห้าร้อยเห็นไหม ความกว้างก็คำนวณให้เราเองนะเป็นแปดแปดเก้า เป็นขนาดที่ กำลังพอเหมาะเนี่ยเอาไปโพสต์ Facebook ได้ กำลังสวยนะ <laughs> เราสามารถที่จะใส่กรอบให้รูปภาพก็ได้นะฮะ ใส่กรอบรูปภาพให้มันแนวๆนะ นี่มันมีให้เลือกตรงนี้นี่ ไม่มีกรอบเห็นไหม แล้วก็อยากมีกรอบไงแล้วก็ <laughs> คลิกที่ไอ้ลูกศรชี้ลงอย่างนี้นะ ก็มาเลือกรูปแบบกรอบเขาก็มีรูปแบบกรอบให้ เลือกเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคผมต้องการตัวนี้เลย border ศูนย์หนึ่งนะ อืมก็เป็นขึ้น ขึ้นเป็นกรอบสีขาวๆนะก็ดูดูเท่ดีนะครับ โอเคผมได้ความกว้าง ความสูงตามที่ต้องการแล้ว แล้วผมก็ได้กรอบรูปภาพด้วยนะฮะจากนั้นผมก็มา ทำการคลิกที่ปุ่มนี้นะครับแปลงทั้งหมดนะ แปลงทั้งหมดนะครับ เราเลือกความกว้างความสูงนะฮะใส่กรอบครั้งเดียวนะฮะแล้วมากดปุ่มนี้นะฮะมันก็จะแปลงเราทั้งหมดทุกรูปภาพที่เราจับลากเข้ามาวางไว้นะฮะ โอเค ผมคลิกที่แปลงทั้งหมด อ่ะมันก็จะเด้งหน้าต่างเข้ามาให้เราบันทึกนะฮะ มันก็จะให้เราเลือกว่าบันทึกที่ไหนนะฮะมันก็จะ default ไว้ตัวแรกนะเป็นบันทึกในโฟลเดอร์ output นะฮะ แล้วก็บอก path แล้วด้วยเนี่ยตาม path นี้เลยนะฮะก็เป็น path ที่เก็บ ไอ้ picture ของผมเมื่อกี้แหละนะ โอเค ผมก็เอาตามนี้แหละนะ เลือกตามนี้อืมจากนั้นก็มากดปุ่มบันทึกทางขวาตรงนี้นะครับ โอเค บันทึก อ่ะโปรแกรมก็จะทำการย่อขนาดรูปภาพนะฮะ ทุกรูปภาพเลย เสร็จเรียบร้อย ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ กดโอเค ทีนี้กลับไปดูที่ path Picture ของผมนะ อ่าสังเกตว่ามันจะสร้างโฟลเดอร์ output ขึ้นมาให้เรานะครับ อ่า ขอเข้าไปดูหน่อย อ่าขอดูขนาดรูปภาพหน่อยฮะว่ามันย่อเหลือขนาดเท่าไหร่ นี่เลยครับ จากหกเมกนะฮะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เค อัปโหลดลง Facebook สบายๆนะ อืม เยี่ยมไปเลย <laughs> อ่า มีมีกรอบรูปภาพด้วยนะ มีกรอบรูปภาพด้วย อืม นี่เห็นไหม มีกรอบรูปภาพด้วย <coughs> อืม ก็ประมาณนี้ฮะ นะฮะลองไปหาดาวน์โหลดมา ใช้ดูนะฮะเป็นโปรแกรม ที่ ใช้งานง่ายมากๆนะฮะสะดวกรวดเร็วนะฮะมีประโยชน์ โอเควันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการย่อขนาดรูปภาพเป็นกลุ่มนะครับโดยใช้โปรแกรม PhotoScape แต่เพียงเท่านี้นะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม